สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยค่ะมื้อนี้แหม่มพารวยเดินทางมาที่วัดปู่ดำค่ะ ซึ่งมาตามหาแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของปู่ดำกับเขา92ตรงๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ดำนี่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะ ของปู่ดำค่ะ เม็ดเดียวเน้นๆปู่ดำฟันไปที่92ค่ะพี่น้องออกตรงๆเลยค่ะพี่น้องสำหรับท่านใด ลงทุนไปกับปู่ดำก็คือสิมีโชคมีลาภกันอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องแหม่มพารวยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ ค่ะ สำหรับงวดนี้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นสิฟันให้ตัวใดกะ มาไปตามไปฟังนำกันค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดของปู่ดำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งแอดก็มีโอกาสเดินทางมาตามหาแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องช่วงสายๆของวันที่ 24 มกราคม 65 ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างโรงครัวนำปู่ดำค่ะ ซึ่ง ปู่ดำเพิ่นยังขาดจตุปัจจัยขาดทุนทรัพย์หลายค่ะพี่น้องยังบ่แล้วค่ะเพิ่นสิสร้างโรงครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญสร้างโรงครัวนำปู่ดำค่ะ เดี๋ยวแอดจะแปะหมายเลขโทรศัพท์ไว้ท้ายคลิปไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องโทรสอบถามหรือว่าพูดคุยกับปู่ดำ ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างเฮ็ดโรงครัวนำปู่นะคะ ซึ่งโรงครัวของปู่เพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วบ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเพิ่นยังขาดปัจจัยขาดทุนทรัพย์ ค่ะ
ก็โทรปู่ก็ให้ปู่รับโทรศัพท์เอาเด้อ
เออเออก็
แต่ว่าหัง ผู้ใดสิโทรมาก็เว้าดังๆเนี่ยครับปู่เล่าหูบ่ดี
เออ
สาเหตุที่เว้าดังนี่บ่แม่นหยังนี่บ่แม่นให้ปู่นี่บ่แม่นปู่หูบ่ดีเลยเว้าแห้ง
เออจะมาแห้ง ปู่บ่ได้ดอก เออบ่ให้บ่ได้ดอก
มีผู้ฝากมาอยู่300
เป่าเนาะ
ครับ
ลูกสาวทั้ง ย่าแม่นี่แหละซอยกันเด้อ
ค่ะ
ครับ
ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
เนื้อมาสร้างซอยแหน่ ได้บุญได้บุญหลายได้สร้างวัดเนี่ยชาติหน้าเราสร้างบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้ชาติหน้า เราก็จะได้ร่ำรวยกว่าเก่าเหมือนเดิมสร้างหลายก็ เป็นมนุษย์สมบัติมีโภคทรัพย์มากมายก่ายกองคือยังปู่ดำเนี่ย วัดโนนสว่างแม่นเมิดเนาะสร้างมาเดี๋ยวนี้ก็หาปีผ่านนี่ก็คิดแล้วก็หาเงินจากแรงศรัทธา
ครับ
ญาติโยมมันจาก FC จาก พนักงาน YouTube นี่แหละเข้ามาคนนิดคนน้อยคนหน่อยมากก็เฮ็ดเอาซอยกันซอยกันสร้างซอยกันนั่นได้บุญแท้แน่นอนเพราะว่าผู้ศึกษาพระไตรปิฎกครบคู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ไอ้เบอร์ ธนาคารธกส.การเกษตรของผู้นี่ เขาว่าท่านได้รู้ดีเท่าที่ควรถ้าตู้ขาวนั่นก็จ
ครับผม
ดให้ไปเขาเรื่องแต่เขาก็โดยมากเขาดูจากเขาจะฝากมาจากหา YouTube ไปแหละเป็นส่วนมาก
ข้าเจ้าเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ข้าเจ้าก็สิโทรมาถามหมายเลขบัญชีนำผมคันผมลงหมายเลขบัญชีลงไปมันบ่ได้ผมลงบ่ได้
เออ เออ
ช่องผมถือติ๊กไอ้ช่องผมถือปิด3เที่ยแล้วแต่เที่ยวลงบัญชีตะกี้ผมก็ลงบัญชีให้เบิดละวัดใดก็ได้ปู่
เออ
บัดนี้ผมก็เลยให้เพิ่นโทรมาถามเอาซะโทรมาแล้วก็มาถามว่าหมายเลขบัญชีเลขหยังจังซี่นะ
เออ
ก็ให้โทรถามเอา
เออ เออให้โทรถามเอา
ครับให้โทรถามเอาจังว่าก็สิลงเบอร์โทรปู่ไหนเพิ่นโทรถามนำปู่โลด
เออ
ว่าเพิ่นมีเจตนาอยากสร้างส่วนใดจังซี่นะ
อันนี้ อันนี้คิดแล้วก็ ซอยกันเด็ดดูข่าวได้
ครับ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเฮาอยู่ไปบ่โดนดอก
ครับ
ถือหลายไปเลยก่อน
คือ10,000ค่ะ
10,000นะ10,000ก็ทำบุญจัก500ตัว จักพันตัวสู่ขาว300
เหมือนบ่ยากปู่ทำบุญ
ทำบุญได้บุญหลายเด้ ได้บุญมากกับผู้ดำอันนี้ผู้ก็สิเขียนจะอุทิศไปหาผู้ใด ข้าพเจ้าจะทำบุญสร้างโรงครัวอุทิศส่วนบุญไปหาปู่ย่าตายายชื่อจริงของจริงอันนี้มาแรงปู่ก็จะไปเพิ่ม สวดมนต์ทำบุญแล้วอันนี้ญาติโยมได้มาทำบุญร่วมอุทิศส่วนบุญข้าพเจ้าปู่ดำพระ ครูวันสุโนได้พระครูพัฒนาดีเด่นในจังหวัดอุดร แต่เพิ่นเจียวให้ใจอยู่พุ่นละ พอพระครูปัญญามาเห็นนี่แล้วก็มากฐินหลวงกฐินหลวงเอาอยากโยกโพ พระเท่านะเฮ็ดพระนุ่มมากินเนี่ยมันไปว่านอนไปได้เหยียบคนมันดีว่าซั่น พระเท่าเท่าสางเฮ็ดว่าซั่นนั่นแหละเพิ่นก็สิหาเอาเพิ่นก็เลยเอาพระครูพัฒนาดีเด่น ในจังหวัดอุดรว่าเป็นพระพัฒนา วัดโนนสว่างถามเอาว่ารู้จักเนาะผ่านมาเนาะโนนสว่างพุทธรูปกระจกรอบใต้ต้นสีมาโพกุฏิตู้ของสวยๆที่พักร้อนพักเย็นแม่นหมดแหละ หลังคาสีมาไม่หมดว่าได้เฮ็ดซอยเขาจะประสู้ กำแพงอ้อมโบสถ์เฮ็ดเอาเด้อเอาจะเราจะไปสั่ง วัดป่าเวรุวันประชาทารกินก็นี่เป็นประชาเด้เราคิดว่าถ้ามาสร้างแล้วเราเป็นพระมีความรู้เนี่ยญาติโยมสมมติว่าตายก่อนอายุสงไข10 วัน 15 วัน จิตต้องลอยตามประชาที่นี้ปู่ก็คิดแล้ววันศีลเนี่ยปู่แผ่เมตตาสวดพระสังนี้ให้จบสวดส่งภูมิให้ถึง 80,000 ถึงขันกันอุทิศส่วนบุญให้บุญให้พรเขาได้ไปขึ้นสวรรค์นิพพานโอ้จัดทุกสิ่งอย่างและญาติโยมมาทำบุญร่วมกับปู่เนี่ยบ่ขาดทุนเพราะปู่เก่าทิศส่วนบุญให้เพราะว่าปู่น่ะเป็นพระมีความรู้บ่อวดรู้อีหลี เนี่ยเทวดาจากชั้นหนึ่งเป็นชั้น16นี่โสกกันฟ้าได้มั้ย ผู้ที่ถือปีบ่ดีมาเด้อมาสะดอกเคราะห์เบารวมๆ ถูกล่าหูสี่ทิศไม่ต้องไปยึด ธงสี่เหลี่ยมเก้าบักเก้าหลักเมียงมาก็ไปยกบ่ต้องเลยผู้ไปศึกษาจากพ่อพระครูสมพ่อพระครูสมเป็นครูบาปู่ มีปู่นี่แหละเป็นผู้ให้เพิ่นดอกนั้นเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นยานเสียวิชาเพิ่นผู้กับ
คุณสุภัตตาเชี่ยวดีเพิ่นฝากเฮ็ดบุญน้ำปู300ผมเฮ็ดบุญน้ำปูเพิ่มไปอีก200ก็เลยเป็น500เด้อปูเด้อ
ขน่อยน้ำลอยหนึ่งปูสาธุ
เอานั่นคือ เฮ็ดนำกันเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ออกเอ้ยเฮาทำเสือทำบุญ
ครับ
ทำบุญใหม่ผสมบุญเก่า
นี่เด้อปูเด้อบ่ต้องใส่ซองดอกเอาของที่รถ
อันนี้ ว่า เอาใช้จาน
ใส่จานบ่ปู
นี่นี่จานนี่นี่ยื้อเอาก็ได้บ่ต้อง
ใส่ล่ะ
อย่ายื้อเอานี่
ใส่โอ้นี่จานที่โอ้ใส่จานเท่าชื่อเนาะปูเนาะ
ยื้อใช้จานนี่ เอาเดี๋ยวยอมือสาธุ
ปูเด้ออันนี้ชื่อเพิ่นเด้อไว้จะสวดให้เพิ่นเด้อปูเด้อคุณสุภัตตาเขี้ยวดี
เอาจะ เพื่อนทำบุญนะไปย่อมือใส่พระประธาน
ครับผม
บอกเล่า90 ย่อมือต่อพระประธานเด้อจะได้บุญทำน้อยก็ได้น้อยทำมากได้มากว่าทำเฉลยอยากได้บุญบ่ได้เขาทำเบา
ครับ เฮาเฮ็ดเทวดาก็สิเห็นอยู่ดอกปู
โอ้ยนั่นแหละ
เฮาเฮ็ดหยังก็ได้
อันนี้ก็คิดแล้ว สิเอามือนั้นคือมีมาหลายขั้น
ครับเพิ่นไปเฮ็ดทางอื่นย่ำหมุนเวียนกันนะ
ในมือเวียนกัน
ครับ
อันนี้การ พนักงาน YouTube นี่ก็ดี อันหนึ่ง ผู้ก็ขอบิณฑบาต ทุกรูปทุกน้ำแหละ
ค่ะ
ให้ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ค่ะ
ซอยทำนิดหน่อยซอยไปเฮ็ดไป เพราะว่าผู้ก็ดึงมาทั่วประเทศเด้เพราะว่าผู้จะรู้จักคนทั่วประเทศคนจะมาทั่วประเทศ
ค่ะ
ผู้จำได้แน่เมื่อนี้อันนี้ถ้ามาจากเทื่อสองเทื่อนี่ จังจะจำได้เด้ท่านมาเทศเดียวนี่
ค่ะ
ผู้จำยากเนาะเมื่อคนมาทั่วประเทศเนาะมาหา
ครับ
ค่ะ
มาซอยนี้เด้อว่าสันบิณฑบาตบ่บุญท่านที่หันจะซอยกันเฮ็ดกันสร้างกันทำได้หน่อยได้หลายถ้าเราสร้างหลายเราก็ได้บุญหลายหลังคนอยากรวยบ่เฮ็ดบ่สร้างเฮาเป็นคนเนี่ยขาดทุนแล้ว
ค่ะ
ส่วนเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้ลำบาก
ครับ
สร้างเวรสร้างกรรมมาร้อยชาติพันชาติเพราะว่าสัตว์ในโลกเนี่ยมี457สัตว์ในหนังสือ
อืม
ทีนี้เราไปฆ่าเขาไม่ได้ทำบุญให้เขาเนี่ยเราก็ได้ทำบุญให้เขาเมื่อตั้งแต่เกิดงานกัดกับมนุษย์นิดหน่อยถึงว่าเกิดอันนี้เขามาท่วงสัญญาเหลือสร้างเวรสร้างกรรมมา คนที่ตายไปเร็วหมายความว่ามีกรรมน้อยถ้าคนตาย นานตายนี่ อายุหลายๆนี่กรรมมากคือยังปูนี่
อืมอืม
83กรรมหลายเด้นี่
จำลาย
บางคนก็ว่า เรานานตายนี่พี่บุญหลายตัวบอกว่าบ่แม่นเด้บาปหลายล่ะ
ใส่กำลาย
นั่น แต่ว่าเฮาเนี่ยเกิดมาอยากมีบุญหลายๆโอ้ยบาปไปหลายแล้วเพราะว่าอยากเห็นลูกเห็นเต้านี่ เอาเป็นคู่เป็นชีพกันให้เขาได้นั่นว่า9048
บ่ ครับ เอาปูถือเอารถเดี๋ยวสิเขียนอันนั้นดอกเดี๋ยวสิเขียนไม่ดอก
9048 5474นี่แหละ คิดว่าจะบ่พลาดเลย ลูกเขา
เป็นหยังคือมั่นใจปานนั้นปู
มั่นใจปานนั้นแล้วแต่ว่า คิดแต่ว่าจะไปซื้อ48กับ90เนี่ยจะไปซื้อที่ของเมืองอุดรอยู่เด้
เน้นตัวไหนปูมักล่ะตัวใดหลายปูมักล่ะ
เดี๋ยวนี้ คือเน้นเนี่ยเน้น90 48
เน้น90กับ48เนาะปูเน้นเนาะ
เขาก็จะซื้อ390 348เด้อ
390 348ปูที่ซื้อ
นั่นแหละ
โอ้คันเลข3ตัวซื้อ390กับ348
นั่นแหละก็คิดว่านะ
เอา3ใส่หลักร้อยวันเถอะเนาะปูเนาะ
มันไม่เล็กน้อย
เขียนเบอร์โทรปูไว้เนี่ย
90 9048นะ อันนี้มี FC มาอยู่ในนี้บ่เนี่ย
ยังบ่อยู่ครับ
จะมีเดี๋ยว
ผมถ่ายเป็นคลิป ผมจะถ่ายเป็นคลิปลงไป
ได้ที่คลิป
เบอร์โทรปูเบอร์โทร
โอ้เบอร์โทรเลย เบอร์โทร เอาน้ำวัดดีหรือบ่ดีบ่ดีเนาะ
บ่เอาเบอร์โทรเขาเทียบเพิ่นจะเฮ็ดบุญเพิ่นจะได้โทรถามบัญชีนำปู
เบอร์ยังค่ะ
เบอร์โทรเนาะ
ค่ะ
086
086
03ตัว000
000
5348
5
ลองโทรเข้ามาดูมันสิ
ลงท้าย48เกินปู
เรียบร้อยตอนนั้นปูเนาะ
ไอ้ผู้สร้างซอยเฮ็ด เขาสร้างหลายก็ได้บุญหลายสร้างน้อยได้บุญน้อยอยากช่วยหลายนี่ชาตินี่ทำบุญไว้คืออย่างปู่นี่ อย่าจกกระเป๋าอยู่นี่400,000กว่าเด้อยู่บ้านวัดโน้นสว่างกัน200,000กว่า วัดโน้นสว่างทางพระ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของปู่ดำเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมากับ992เขาเน้นๆค่ะ ซึ่งงวดนี้ปู่ดำเขาเน้นไปที่90กับ48เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ สำหรับทางใต้ก็เป็นเบอร์โทรของปู่ค่ะ สำหรับท่านใดอยากจะร่วมสร้างโรงครัวกับปู่ดำค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ